สวัสดีครับ จากร้าน ที-โฟนฟิกเซอร์วิส กาญจนบุรีนะครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนแบต OPPO A71 2 ปี 2018 กันนะครับ อันนี้แบตบวมเลยนะครับ ฝาหลังแตกเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ถอดถาดซิมออกก่อนนะครับ เราก็หาอะไรบางๆนะครับ มางัด ค่อยๆงัดนะครับ ค่อยๆรูดนะครับ พอมันออกนิดนึงนะครับใครมีเล็บก็ใช้เล็บก็ได้นะครับ ใครไม่มีก็ใช้พลาสติกบางๆนะครับ รูดนะครับ ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ออกมาแล้วนะครับ นี่บวมเลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้นะครับ เราก็ถอดซ็อกเก็ตแบตออกนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็ดึงนะครับ ส่วนเขียวๆนี้นะครับ ดึงขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาพลาสติกที่เป็นกาวตรงนี้นะครับ ออกให้มันแยกออกจากกันนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็ดึงนะครับ ก็ดึงออกง่ายนะครับพลาสติกยังอยู่นะครับ เดี๋ยวครับนี่แบตนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนแบตใหม่กันนะครับ นี้เราก็มาใส่แบตก้อนใหม่กันนะครับ นี้เราขยับให้แบตนิดนึงนะ แล้วก็ใส่ ไปก่อนนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดพลาสติกอันนี้เราไม่ได้ออกเราก็สามารถใช้แทน ของเก่าได้เลยนะครับก็จะติดอยู่นะครับนะแบตก็จะไม่หลุดนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นคลิปนี้ประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ อันนี้ก่อนจะใส่ฝาหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องดูก่อนนะครับ เปิดตรงสวิตช์มันดำๆเนี่ยนะครับ กดลงไปนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ลองเปิดเครื่องลองชาร์จให้เรียบร้อยนะครับ ว่าแบตที่เราใส่ใหม่มันปกติดีหรือเปล่านะครับ ชาร์จไฟเข้าไหมเปิดติดไหมนะครับ รอเครื่องเปิดสักพักนะครับ เปิดติดแล้วนะครับ เดี๋ยวลองชาร์จดูนะครับ ว่าชาร์จไฟเข้าหรือเปล่านะครับ โอเคครับขึ้นชาร์จนะครับ กระแสเข้าปกตินะครับอันนี้เรียบร้อยนะครับเราก็ใส่ฝาหลังเลยนะครับ ระวังนะครับสวิตช์ปิดเปิดนะครับรุ่นเก่าๆครับสวิตช์จะหลุดนะครับ ตอนแกะต้องระวังดีๆนะครับ ไม่ระวังสวิตช์อาจจะหายได้นะครับตัวพวกสวิตช์ปิดเปิดสวิตช์เร่งเสียงนะครับ ใส่ข้างบนก่อนนะครับ แล้วค่อยกดนะครับ ลองกดก่อนนะครับว่ามันกดได้ไหม กดได้นะครับกดได้เราก็ประกบให้เข้าสนิทนะครับ ครับ เทสักรอบนะครับ ชาร์จไฟสักรอบหนึ่งเพื่อความแน่นอนนะครับ ครับโอเคเข้าแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนแบต OPPO A71 ปี 2018 นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นคลิปนี้ประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ร้าน ที-โฟนฟิกเซอร์วิส กาญจนบุรีด้วยนะครับสวัสดีครับ